สวัสดีครับอยู่กับช่องพีทพาชมรถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรด A อีกเช่นเคย วันนี้นำเสนอรถครอบครัวนะครับรถ PPV รถอเนกประสงค์ 7 ที่นั่งนะ ตัวนี้เป็น Toyota Fortuner โฉมหน้าแชมป์นะครับ ปี 2013 ตัวนี้เป็นตัว เครื่อง 2.7 เบนซินนะครับรหัส 2TR ตัวนี้นะ ใครที่หารถรุ่นนี้อยู่นะครับ ใน budget ที่ไม่เกิน 550,000 นะครับคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจด้วยสภาพของตัวรถเองและก็ ด้วยแบรนด์ของตัวรถเองก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้ มาดูรายละเอียดกันนะครับคันนี้นะปี 2013 เครื่อง 2.7 นะครับเป็นเครื่อง 2TR นะครับเป็นเครื่อง 2TR หรือว่าเป็นเบนซินนะครับเป็นเครื่อง Fortuner เครื่องเบนซิน ข้อดีของ ตัวเบนซินนะครับคือสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของความเงียบนะครับ เพราะว่า Fortuner เนี่ยนะครับถ้าเป็นเครื่องดีเซล นะ ถ้าเป็นเครื่องดีเซลเครื่อง 3,000 หรือ 2.5 เนี่ย นะครับ อันนั้นจะมีเสียงดังกว่า ตัวเครื่องเบนซินนะครับในส่วนของตัว body ตัว สมรรถนะต่างๆก็ไม่หนีกันเท่าไหร่ นะครับ เป็นรถเหมาะสำหรับการเดินทางไกลนะครับวิสัยทัศน์ดีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องระวังหลุมระวังบ่ออะไรมากนะครับ ก็เดินทางไปได้ทุกที่ด้วยแหละเพราะว่าเป็นแบรนด์หลักๆนะครับโตโยต้าเล่นได้อยู่แล้วนะครับยิ่งเป็นมือสองสภาพเดิมๆราคาก็ น่าซื้อหานะครับอย่างคันนี้ก็เปิดเพียงแค่ 520,000 นะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับสีดำ นะ แม็กตรงรุ่นนะครับ แม็กเดิมคู่ตัวรถแล้วก็ยางนี่ใส่เป็นของ ตัวใหม่และเป็นโยโกะนะครับ ใส่เป็นยางโยโกะก็เป็น ตัว all terrain นะครับ ก็ ขับลุยได้ นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้นะ รายละเอียด option นะครับนะสำหรับกระจังหน้าเหมือนเดิมเลยนะครับโฉมหน้าแชมป์จะแตกต่างกันที่ฝา กระโปรงหน้าที่ไม่มีสกู๊ปขึ้นหรือไม่มีจมูกนะเพราะว่าเป็นตัวเบนซินนะครับข้อแตกต่างง่ายๆเลยที่ดูนะครับ นะถ้าเป็นดีเซลมันก็จะมี ช่องดักอากาศอยู่นะครับฝากระโปรงนะแต่ถ้าเป็นเบนซินมันก็จะเรียบๆประมาณนี้แหละนะครับโฉมนี้หรือว่าโฉมแพนเค้กนะครับ ปี 2013 ราคาก็เปิดตัวที่ประมาณ1 ล้าน 4นะครับประมาณ1 ล้าน 4นะวันนี้ก็ 520,000 สภาพก็ยังสวยในเรื่องของสมรรถนะในเรื่องของออปชันเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานในยุคนั้นนะครับเป็นรถที่ ถือว่าในยุคของเขาแหละนะครับก็คู่แข่งมีบ้างแต่น้อยนะครับเพราะว่าในเรื่องของ ความสวยความงามหรือว่าแบรนด์เองเนี่ยเขามาแรงนะครับ ในส่วนของยางเนี่ยก็ เกิน 90% นะครับใช้ได้ยาวๆนะครับ ตัวนี้ก็ขอบ 17 265 65 นะครับ เป็น all terrain ของโยโกะนะครับ ดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลังนะ ตัวนี้ไม่ VSC นะครับ จะไม่มี VSC เพราะว่าเป็นตัว เบนซินนะครับ จะไม่มีระบบ VSC มาให้ แต่มี ABS มี EBD มาให้นะ มี ระบบเบรกให้อยู่นะครับ ตัวนี้มันจะถูกปรับปรุงนะครับ มันจะถูกปรับปรุงหรือ ปรับเซตให้ดีขึ้นในเรื่องของระบบเบรกดีขึ้นนะครับ สามารถที่จะเอาตัวของมันอยู่เลยนะครับ ไม่มีปัญหาในเรื่องของระบบเบรกเหมือนตัว gen แรกๆแล้ว นะครับ เพราะว่าเป็นโฉมหน้าแชมป์แล้ว นะ ไฟเลี้ยวที่กระจกข้างนะครับนะออปชั่นอื่นๆ มือเปิดเป็นโครเมียม นะสภาพตัวนี้สวยนะครับ เป็นรถเดิมๆ เป็นรถบ้านนะครับ คันนี้รับประกันแน่นอนเลยนะครับ โครงสร้างเดิมไม่ใช่รถแท็กซี่ นะเป็นรถบ้านใช้งาน ใครที่มองหารุ่นนี้อยู่ นะครับ 520,000นะคันนี้ก็ถือว่าราคาค่อนข้างย่อมเยา น่าเล่นนะครับ ให้ดูในส่วนของด้านหลังกันก่อน เน้นโครงสร้างเดิมๆนะครับ โครงสร้างหลักสวยๆนะพอเป็นมือสองแล้ว นะครับ แพ้ชนะกันอยู่ที่โครงสร้างนะครับ โครงสร้างหลักไม่เคยโดนไม่เคยชนเนี่ย มันเก็บงานเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างสวย ขับขี่ไปไหนมาไหน มันก็ยังเป็นรถเท่อยู่นะครับสำหรับ Fortuner นะ เป็นรถมือสองราคาไม่แพง แต่ก็ยัง ดูดีนะครับ ในราคาที่ไม่ถึงล้าน ถ้าเป็นแถวต่างจังหวัดนะครับ เปรียบก็ Fortuner เนี่ยภาษีดีกว่านะครับ ดีกว่ารถยุโรปด้วยซ้ำนะครับ การมองมีโคเยอะกว่า นะครับ Fortuner กับขับรถเก๋งเนี่ย ดูลุคดู ภาพพจน์แตกต่างกันนะครับ ความเดิมนะตัวนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นเครื่องเบนซิน ภายในภายนอกเหมือนกันแหละกับตัวดีเซลนะครับ ผมเคยรีวิวไว้หลายตัวแล้ว นะ ตัวนี้ก็แค่ดูความเดิมนะครับ ภายในภายนอกสวย คือเวลาเป็นรถมือสองนะครับ Fortuner นะถือเป็นรถที่น่าใช้งานก็จริงนะครับ แต่ถ้าเราหาซื้อรถมือสองเนี่ยเราต้องดูพวก part พวกนี้ให้ดี นะครับ พวกช่องแอร์หลังคาด้านบนเนี่ย อันนี้เกิดจาก part ของเขาเลยนะครับ ต้องดูให้ดีอย่างคันนี้ผมว่าผ่านเลยนะครับ ถือว่าสอบผ่านเพราะว่าพวก part พวกช่องแอร์ต่างๆ นี่ยังแน่นนะครับหลังคาไม่ยุบไม่ย้วยนะ นะครับ ราคา 520,000 ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับกับสภาพแบบนี้ นะภายในภายนอก ครับโครงสร้างเดิมๆโครงสร้างหลักสวยๆนะครับ นะ ภายในภายนอกนี่ก็ ถือว่าสอบผ่านนะครับโครงสร้างหลักสวยๆแบบนี้ นะครับ 520,000 นะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มๆนะครับนะสำหรับ คนที่จะจัดไฟแนนซ์นะส่วนใครที่มองหาเป็น เงินสดนะครับ อันนี้ก็จะบวกแวตเข้าไปนิดนึงนะครับอันนี้ก็ต้อง ว่ากันนะครับในเรื่องของการซื้อขายบริษัทนะครับในรูปแบบของบริษัทนะครับ ออปชั่นนะครับกระจกนะ กระจกก็เป็นไฟฟ้า4บานออโต้ฝั่งคนขับให้ล็อกกระจก center lock ปกตินะครับ นะพวงมาลัยเป็น multifunction หุ้มหนังเดินตะเข็บตกแต่งด้วยลายไม้ รุ่นนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ ก่อตั้งขึ้นมาด้วยโครงการ IMV นะครับมีรถอยู่ 3 รุ่น ที่ใช้แพลตฟอร์มเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Vigo Innova แล้วก็ Fortuner นะครับดังนั้นพวก แดชบอร์ดต่างๆโดยรวมต่างๆเนี่ยต้องมีพื้นฐานเดียวกันแล้วก็เป็นข้อดีด้วยนะครับ นะในเรื่องของการดูแลการซ่อมแซม นะ การดูแลหลังการขายหรือว่าการซ่อมแซมพอเป็นมือสองมาเนี่ยนะครับขับไปไหนมาไหนก็ต้องมีความเป็นกังวลบ้างนะครับถ้าหากเสียจะซ่อมไหนอะไรเป็นยังไงก็อันนี้ Fortuner เขาก็ไม่ต้องไปห่วงแล้วนะครับ ด้วย รถที่ขายดีแล้วก็ แพลตฟอร์มคล้ายๆกันนะครับรูปแบบรูปลักษณ์ต่างๆหรือว่าการ ใช้เครื่องยนต์ต่างๆก็ มีทั้ง Innova ก็มีนะครับ Vigo Revo พวกนี้ก็ใช้ใกล้เคียงกันนะครับก็ ไม่ยุ่งยากสำหรับการดูแลการซ่อมแซมนะครับ ตรงรุ่นนะครับมีเน นะ ออโต้4 speed นะอันนี้เป็นอัตโนมัติ4 speed นะครับ D3 นะ D3 อยู่เบรกมือก็เบรกรถเก๋งธรรมดานี่แหละหุ้มยูริเทนนะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับ ปรับ ไฟสูงต่ำได้น่าจะ5ระดับนะ5ระดับนะครับ ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าองศาไฟฟ้าแล้วก็พับเก็บไฟฟ้าปรับความสว่างหน้าจอเรือนใหม่ พวงมาลัยก็ปรับระดับได้นะครับ ถุงลมนิรภัย2ลูกนะครับ นะถุงลมนิรภัย2ลูก นะครับ ดูโครงสร้างนะครับ ด้านหน้าดีกว่า นะ ไม่ลืมบอกนะครับ180,000นะครับ187,000นะคันนี้ ไม่อยู่180,000ข้อดีของเครื่อง 2TR นะครับ สำหรับคนที่ชอบทางเลือกแบบประหยัด นะ ทางเลือกแบบประหยัดก็ ติดแก๊สได้ทน นะครับติดแก๊สได้ทนมาก นะคือดมแก๊สได้เครื่อง 2TR เครื่อง 2.7 นะครับรหัส 2TR นี่ก็ เอาไปติดแก๊สก็ได้นะครับ ไม่จุกจิกด้วย นะ ระบบไม่ซับซ้อนอะไร ครับ ฝา หน้าจะมีโลโก้ประทับตาตรงนี้เป็นโตโยต้านะครับ แล้วก็เลเบล สัญลักษณ์อยู่ตรงนี้1จุด แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีสติ๊กเกอร์หนึ่งจุดเป็นมก.แล้วก็แผ่นเพจนะครับ ตัวนี้ โครงสร้างเดิมๆนะครับ นะโครงสร้างหลักสวย อย่างที่ผมการันตีแหละนะครับใครที่ชอบแบบ เบนซินนะ เบนซินถ้า ไม่ซีเรียสเรื่อง ราคาน้ำมันนะครับ ก็ได้ข้อดีในเรื่องของความเงียบแหละนะครับ ขับไปเสียงก็ไม่อื้ออึงเข้าห้องโดยสารเท่าไหร่นะครับ ส่วนแรงบิด ก็ จะน้อยกว่าดีเซลหน่อยนะครับ แต่อัตราเร่งอัตราอะไรก็เมื่อออกตัวแล้วนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะอันนี้ผมก็เคยทดลองขับมาแล้วนะครับก็ถือว่า ทันใจอยู่นะครับใช้งานได้ ไม่ถือว่า อืดอะไรมากนะครับ ก็เป็นปกติของการใช้งานช่วงลงช่วงล่างก็ค่อนข้างดีนะครับคือต้องบอกว่าถ้าเป็นยุคในรุ่นของ Fortuner นะครับ นะ ก็อาจจะมองว่าคู่แข่งน้อยเลยนะครับคู่แข่งน้อยมากนะครับถ้าเปรียบโดยรวมนะครับถ้าไม่ได้เจาะลึกถึงสเปคนู่นนี่นั่นนะครับอะไรนู่นนี่นั่นหรือสเปคถึงว่า เขาเรียกอะไรว่า material ต่างๆนะครับเกรดวัตถุดิบเกรด material ต่างๆนะ ถือว่าโดยรวมแล้วทำได้ดีมากนะครับเป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ Fortuner ขายดี นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับ FC ทุกท่านที่มองหา Fortuner นะครับไว้ใช้งานเป็นรถครอบครัวเป็นรถอเนกประสงค์นะ หลักๆเลยนะครับ คันนี้ก็น่าสนใจ 520,000 นะครับกับไมล์ 180,000 นะสภาพเดิมๆสวยๆ เข้ามาดูมาชมหรือว่าโอนจองล็อกรถได้นะครับ ต่างจังหวัดก็เหมือนกันนะครับโอนจองล็อกรถ มาดูมาชมรถไม่ชอบก็คืนมัดจำคืนจองกันไปนะครับง่ายๆนะวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดอัปเดตข่าวสารใหม่ๆรถยนต์เข้าใหม่นะดูก่อนใครได้เปรียบนะ วันนี้ก็ลาไปเพียงนี้ครับสวัสดีครับ